เต็มปากเต็มคำค่ะสำหรับหอยขมยักษ์รัตนะนะคะ ใครอยากเอาไปทานเอาไปชิมลิ้มลองรสนะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ขอบอกเลยนะ วันนี้นะคะทางฟาร์มสวนเกษตรนานาพันธุ์ของเรา พร้อมแบ่งปันสำหรับร้านอาหาร นักชิมอยากทดลองลิ้มรสนะคะ ตอนนี้เลยเราแบ่งปันตัวโตๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รสชาติกรอบหวานอร่อยและที่สำคัญนะคะ ไม่เหนียวเลยนะ นุ่มกลมกล่อมมาก ใครสนใจนะคะ อยากได้หอยขมยักษ์รัตนะไปชิมไปลิ้มลองรสนะคะอ่าสามารถทักได้ทุกช่องทางเลย ของจริงๆ ของตรงปกต้องจากสวนเกษตรนานาพันธุ์เท่านั้นนะคะ อือหือ น่ากิน อ่า สนใจอย่าลืมทักนะ สนใจอย่าลืมทักนะคะ เดี๋ยวหมดแล้วจะว่าอดนะทีนี้ขอบคุณมากค่ะ